สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยภาษาธิโกและท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ผมชื่อกุ้งนะครับ ธีรภัทร เทศทอง รับเช่ารับซื้อวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย แล้วก็มีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ วิธีการรับเช่าของผมก็คือ อ่าให้ส่งภาพพร้อมราคาที่ท่านพอใจภาพและราคาที่ท่านพอใจนะครับ ส่งมาที่ เฟซบุ๊ค ธีรภัทร เทศทอง หรือว่าเพจตรวจสอบและรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยโดยกุ้งธีรภัทรหรือที่ ไลน์ ธีรภัทร สี่หนึ่ง และมีจุดนะฮะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ธีรภัทร สี่หนึ่ง บางคนแอดไม่ได้ให้ใส่จุดข้างหลังไปอันหนึ่ง คือ ไลน์ อันใหม่นะครับ ไลน์เก่าเพิ่มเพื่อนได้บ้างไม่ได้บ้าง เนื่องจาก มีการจำกัดเนื่องจากไลน์เก่าใช้มานาน ก็เลย มีจำนวนคนที่เพิ่มเพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ อนาคตก็คิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนไลน์อีกเรื่อยๆนะครับ มาดูพัสดุนี่คือพัสดุที่รับเช่ามานะครับ ถ้าเราคุยกันแล้ว ตกลง ตกลงราคากันได้นะครับ ก็จะให้ส่งมาและเขียนเลขบัญชีมาในกล่องนี้เลยนะครับ ซึ่งกล่องนี้มูลค่าน่าจะเป็นหมื่นนะครับ ถ้าให้เดาข้างในคือเลทนะครับ ถ้าให้เดาข้างในคือเลท มาดูกัน อันนี้ ส่งจากเคอรี่นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าให้ผมรับเช่าเนี่ยคือให้ท่านเนี่ย ส่งรูปพร้อมราคามาได้เลยนะครับ วันวันหนึ่งตอบหลายข้อความก็เลย ถ้ามัวแต่ตอบว่ารับเช่าเท่าไหร่รับเช่าเท่าไหร่อย่างเงี้ย มัน มันไม่มีเวลาผมทำไม่ทันจริงๆอะครับ แล้วก็ต้องขออภัยนะ บางคนที่ส่งมาแล้วบอกผมว่า คุณคุณกุ้งช่วยสอนดูหน่อยครับ ช่วยเอ่อดูให้หน่อยอะไรอย่างนี้ มันมันทำยากครับ มันไม่มีเวลาจริงๆเอามาดูนะ นี่คือห่อมีทิชชู่บางๆมาแค่นี้เอง แล้วก็ให้เลทที่ผมอยากได้เนี่ย กระแทกกับกล่องอยู่แบบนี้ อือหือ เขาบอกว่าเช่ามาไม่ค่อยได้ใส่นะครับ อันนี้เป็นเลทสมใจนึกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ กล้องมีไหม กล้องส่องพระไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ คือ เขาเก็บพระ ทำไมถึงเก็บพระแล้ว ไว้ในกล่อง เขาบอกว่าเก็บไว้ในกล่อง ทำไมเก็บไว้ในกล่อง แล้ว แล้วความ เขาเรียกว่าความสวยมูลค่าถึงลดลง บอกตรงๆเลยนะครับ ต่อให้คุณเก็บไว้ในกล่อง เก็บไว้ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าคุณเก็บไม่เป็น พระคุณก็ ก็สูญเสียความสวยงาม เหมือนที่คุณส่งมาเนี่ยผมเขย่าปุ๊บดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย อะไรรู้ไหม ไม่ได้เอาอะไรรองหน้ากล่องมา ถ้ามี ทิชชู่ที่มันพันรอบกล่องอยู่แบบนี้ ตอนที่ผมได้มานะ ถ้ามันเข้าไปอยู่ข้างในกล่องแบบนี้ นะครับ ถ้ามันเข้าไปอยู่ข้างในกล่องแบบนี้ มันจะ ช่วยรักษา สภาพเลสได้ดีกว่านะครับ มันจะช่วยรักษาสภาพได้ดีกว่าเอามาห่อรอบกล่องแบบนี้มันไม่ช่วยอะไร นะครับ ค่อนข้างสูญเสียความสวยงามไปเยอะเลย อันนี้เป็นเลสสมใจนึกนะครับ ตกลงราคาไว้เป็นหมื่นนะครับ แต่ห่อมาไม่ดี ห่อพัสดุมาไม่ดี ทำให้เกิดการเสียหายระหว่างขนส่งแบบนี้ ก็จะมีมูลค่าที่ ที่ต้อง ต้อง ต้องไปคุยกับเจ้าของอีกทีครับ เพราะว่า ตรง หน้าพระตรงเนี้ย ค่อนข้างมี มีความเสียหายนะครับ ถึงจะเก็บดียังไงก็แล้วแต่ แล้วมาเสียหายหรือว่า สูญเสียความสวยงามตอนที่ระหว่างกระบวนการจัดส่งอย่างเงี้ย มันน่าเสียดายนะ แต่อันเนี้ยผมว่ามันถ้ามันเป็นตอนจัดส่งอย่างเดียวอะ มัน มันไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้า ถ้าให้เดาคือ คือก็ ค่อนข้างที่จะ เสียหายมาจากการเก็บ อยู่ที่ตอนอยู่กับตัว คือใส่กล่อง ใส่กล่องไว้เฉยๆ ไม่ได้ เอาอะไรรองด้านหน้านะครับ หลายๆคนนะครับ เดี๋ยว คราวหน้าวิดีโอหน้า เดี๋ยวจะมาทำการ เก็บรักษาพระยังไงให้ ให้ไม่สูญเสียความสวยงามอะครับ กระดาษทิชชู่ก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ถ้าทิชชู่แบบนี้อยู่กับพระเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยม เช่น อยู่กับเหรียญทองแดง เปรียบเสมือนกระดาษทรายเลยนะ แบบนี้ไปถูผิวทำให้เสียผิวอีก อันนั้นไม่แนะนำให้ใช้ทิชชู่ ใช่ว่าจะใช้แล้วปลอดภัยตลอดนะครับ อันนี้เป็นเลทรวยสมใจนึก มาเล่าให้ฟังดีกว่า เลทรวยสมใจนึกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ รุ่นนี้เรียกชื่อเล่นอีกอย่างว่ารุ่นวัดแตก คืออะไร รุ่นนี้คนไปวัดเป็นวัดแตกคือไม่มีที่ให้ยืนในบริเวณวัดเลย ทำให้ ต้องไปเบียดเสียดกันในการเช่านะครับ เข้าแถวกันอ่ะ เขา เขาเปิดจำหน่ายกันในตอนเช้า แปดโมง เก้าโมงอะไรแหละ แต่เหมือนจัดแถวกันตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นอีกนะครับ บรรยากาศคือคนสมมุติว่า สมมุติว่าพระเปิดจองวันจันทร์ วันอาทิตย์คนไปนอนรอแล้ว เย็นวันอาทิตย์คนแน่นแล้ว ตรงนั้นเหมือนเป็นตลาดนัดเลยเป็นอะไรเลยนะครับ ไปมีของขายเหมือนตลาดนัดเพื่อรู้ว่าคนมาเยอะ พ่อค้าแม่ค้าก็มาขายของอะไรเงี้ย แล้วคนที่ไปรอเช่าบูชาสมใจนึกเนี่ยนะ เป็นอะไรที่สู้ราคาสู้ความไม่ไม่ยังไม่ตอนนั้นของยังไม่ออก ยังใช้คำว่าสู้ราคาไม่ได้ไม่ได้ ตอนนั้นของยังไม่ออก ใช้คำว่าอดทน อดทนรอเช่ามากๆ เพราะว่าสำหรับบางคนถ้าไปเจอเหตุการณ์แบบนั้น เอ่อ คน คนเป็นหมื่นนะครับ แต่ของสร้างหลักพันอย่างเงี้ย แล้ว แล้ว เราไม่ใช่หมื่นเดียวหลายหลายหมื่น บรรยากาศก็พอมีให้เห็นในรุ่นใหม่ๆ ถ้า ถ้าใครเพิ่งเข้ามาศึกษารุ่นใหม่ๆอ่ะ รุ่นรวยปลดหนี้เยอะ รุ่น อ่า ที่ผมไปมายิ้มรับทรัพย์เยอะ เยอะ เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบนั้น แต่ต่อ แต่ว่าในจะ อ่า ลึกๆแล้วคือตอนนั้นหลวงพ่อยังอยู่นะครับ เป็นรุ่นเก่าที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ในสมัยนั้น มันก็จะมีพวกที่ยัน ยันรุ่น รุ่นใหม่นี่แหละ มันจะมีพวก ผมรู้ ผมรู้ว่าใครด้วย แล้ว แล้วเป็น เป็นมือที่ค่อนข้างจะใหญ่ แต่ทำตัวทุเรศอะครับ เขาต่อแถวจับฉลากแถวกัน ไอ้มนุษย์พวกนี้นะ มันจะเดินเตะๆครับ เดิน เดินมั่วๆเหมือนเดินชะเง้อหาใครอะไรบางคนนั่นแหละครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ พอแถวไหนเรียกปุ๊บ ไอ้นี่โดด เผลอๆโดดข้างหน้า โดดไปแถวเขา สมมติจับฉลากได้แถวที่สามสิบ ไอ้คนพวกนี้เดินวนอยู่ใกล้ๆแถวสามสิบพอดี มันไปแทรกแถวเขา ไปแทรกแถวเขาทำให้เกิดการไม่พอใจกัน มี มี มีแทบทุกงาน ล่าสุดยิ้มรับทรัพย์ที่ผมไปมา ก็มี ถามว่าการไปต่อแถวทำได้ไหม ทำได้ ถ้าจับฉลากได้แถวนั้น สมมติแถวที่สามสิบ ตัดแถวละห้าสิบคนในการเช่า แต่แถวที่สามสิบที่จับฉลากได้สิทธิ์เข้านั้น ไม่แถวไม่เต็มห้าสิบ สามารถไปต่อหลังเพื่อเติมให้เต็มห้าสิบได้ แต่ว่าไอ้คนพวกมนุษย์พวกนี้นะ มันจะไปต่อแถวด้านหน้า ไปแทรกทำให้คนด้านหลังที่เขาอยู่แถวนี้มาตั้งนานแล้วอะถูกตัดออกไปเพราะเขานับเขานับเขาไม่รู้คนนับเขาไม่รู้ อันนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้นะครับ ที่ผมเจอมาที่แก้ง่ายๆเลยก็คือ แถวไหนแถวนั้นยึดบัตรไว้ที่หัวแถวแค่นั้นเองไม่ยากเลย อ่านี่คือสมใจนึกคนเยอะมากนะครับ เอ่อเดี๋ยว สำหรับ เส้นนี้ เป็นขนาดสี่บาท เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ คือเก็บไว้ดีเก็บไว้ในกล่องแต่ว่าจมูกกระแทกกล่องคือไม่ได้เอาอะไรรองหน้ากล่องนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาทำการเก็บรักษาพระแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันประมาณนี้ก่อนแล้ววิดีโอหน้าฝากติดตาม Facebook ติดตาม YouTube ธีรภัทร เทศทองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ